สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้เราเรียนอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้สัตว์น่ารักนะคะ คุณครูจะมาสอนให้เด็กๆได้รู้จักสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ เอ๊ะเด็กๆคงอยากรู้แล้วล่ะว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอ้าวอดใจไว้ก่อนนะคะ
Wow.
เดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเพลงกันไปก่อน วันนี้คุณครูมีเพลงสนุกสนุกเป็นเพลงเต่ากับลิงมาฝากเด็กๆค่ะ เราเคยทำท่านี้กันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาเต้นพร้อมเพลงนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาเตรียมตัวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเคลื่อนไหวร่างกายตามเพลงกับคุณครูเลยค่ะ
เต่าเอ๋ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่เต่าเอ๋ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่ เต่าเอ๋ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่เต่าเอ๋ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่มันทำหัวพลุกพลุกโผล่โผล่ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกันอยู่ไป มา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน
ค่ะสำหรับหน่วยสัตว์น่ารักวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนให้เด็กๆได้รู้จักในเรื่องของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนไปแล้วนะคะ อืม เด็กๆได้รู้จักสัตว์แต่ละประเภทไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกนะคะ สัตว์น้ำ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำล่ะค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วไอ้เจ้าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ย มันเป็นยังไงนะ หน้าตามันเป็นอย่างไรบ้างนะ อืม เอ๊ะ แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมล่ะคะ ว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ย มันมีสัตว์อะไรบ้าง เรียกชื่อว่าอะไร เอาล่ะ ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยค่ะ ค่ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หรือเรียกแบบทางวิชาการอีกอย่างหนึ่งว่า สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ เจ้าบรรดาสัตว์เหล่านี้นะคะ อยู่ในประเภทสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ตัวอย่างที่ยกมาให้เห็นนะคะวันนี้ได้แก่เช่น กบ อึ่งอ่าง คางคก เขียด เต่า หรือจระเข้ แล้วก็ตัวเงินตัวทองเป็นต้นนะคะ อ่ะเด็กๆมาฟังกันนะคะ ลักษณะสำคัญของสัตว์ในกลุ่มนี้ในประเภทนี้นะคะก็คือหนังเรียบไม่มีเกล็ด และก็จะมีผิวหนังที่ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้สามารถอยู่อาศัยได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกค่ะ เอาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะแต่ละตัวหรือชื่อเรียกของแต่ละตัวมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้าง ไปดูพร้อมเพื่อนๆเลยค่ะ
สัตว์ตัวแรกที่เด็กๆเห็นนะคะ นี่เรียกว่ากบ แล้วก็คางคก แล้วก็อึ่งอ่างนะคะ กบ คางคก และอึ่งอ่างนี้จะมีลักษณะด้วยกันก็คือมีสี่ขาเหมือนกันนะคะ และอาหารของกบ คางคก แล้วก็อึ่งอ่างนั้นนะคะ ก็จะกินอาหารที่เป็นพวกแมลงหรือสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ เป็นอาหาร การขยายพันธุ์นะคะ ก็จะขยายพันธุ์ด้วยการวางไข่ในน้ำนะคะ จากไข่ก็จะกลายเป็นลูกอ๊อดแบบนี้นะคะ และเมื่อโตเต็มวัย ลูกอ๊อดที่มีหางแบบนี้หางก็จะหายไป กลายเป็นกบ กลายเป็นอึ่งอ่าง กลายเป็นเขียด มีสี่ขา หน้าตาก็เป็นแบบนี้ละค่ะ และเจ้าสัตว์นี่แหละ อาศัยได้ทั้งบนบกและในน้ำ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ ก็มาถึงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอีกชนิดหนึ่งที่เห็นนี้นะคะ นี่เรียกว่าเต่าค่ะ เต่านี้นะคะก็จะมีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน ทั้งสายพันธุ์ที่อยู่ในน้ำอยู่ในทะเล แล้วก็เต่าที่อยู่บนบกนะคะ ลักษณะของเต่า เต่าเนี่ยจะมีกระดองที่แข็งแรงมากเลยนะคะ แล้วก็มีขาด้วยกันอยู่สี่ขานะคะ มีหางโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยนิดหน่อยนะคะ สามารถว่ายน้ำได้แล้วก็เดินได้อยู่บนบกนะคะ อาหารของเต่านั้น เต่าก็จะกินพวกผักบุ้งหรือสาหร่ายในทะเล หรือพวกสัตว์น้ำตัวเล็กๆนะคะ การขยายพันธุ์ เต่าก็จะขยายพันธุ์ด้วยการวางไข่ ฟักไข่นะคะ เมื่อออกมาจากไข่ ก็จะกลายเป็นลูกเต่าเล็กๆแบบนี้ละค่ะ มาถึงสัตว์ตัวนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้ที่เด็กๆกำลังเห็นอยู่นี้ เรียกว่าจระเข้ค่ะ เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก ลักษณะของจระเข้ จระเข้จะมีสี่ขานะคะ มีขาที่ทรงพลังแข็งแรง มีปากที่อ้าได้กว้างมาก และก็มีขากรรไกรที่แข็งแรง สามารถบด งับกัดขย้ำเหยื่อ เป็นสัตว์ประเภทกินเนื้อ จระเข้นั้นขยายพันธุ์วางไข่บนบกนะคะเด็กๆ เมื่อจระเข้วางไข่และไข่นั้น ก็จะฟักออกมาเป็นตัวกลายเป็นลูกจระเข้ ค่อยๆเติบโตเต็มวัยกลายเป็นจระเข้ตัวใหญ่ค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายที่จะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าตัวเงินตัวทองค่ะ ลักษณะของตัวเงินตัวทองจะคล้ายๆกับเจ้าจระเข้ละค่ะ ตัวเงินตัวทองมีด้วยกันสี่ขานะคะ แล้วก็มีหางที่ยาว อาศัยได้ทั้ง ในน้ำแล้วก็บนบกนะคะ จะพบเห็นได้ทั่วไป บางทีก็อยู่ในคลอง หรือบางทีก็อาจจะขึ้นมาอยู่ที่แถวแถวบ้านเรานะคะ ตัวเงินตัวทองชอบเล่นน้ำค่ะ บางบางครั้งก็น่ากลัวนะคะ เป็นสัตว์กินเนื้อ กินซากเนื้อซากสัตว์ที่เน่าๆตายแล้ว การขยายพันธุ์ก็ออกลูกเป็นไข่แล้วก็ฟักออกมาเป็นตัวเช่นกันค่ะ เราอาจจะพบได้ทั่วไปตามริมคลองนะคะ แต่ทว่าหากเด็กๆได้พบเจอเจ้าตัวนี้ เด็กๆต้องระมัดระวัง อย่าเข้าไปใกล้เชียวนะคะ ให้รีบไปบอกผู้ใหญ่ อยู่ให้ห่าง เพราะอาจจะเกิดอันตราย โดนเจ้าตัวนี้วิ่งเข้ามากัดหรือทำลายได้นะคะ
เด็กมาถึงเกมการศึกษาวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมปริศนาคำทายชื่อสัตว์ เอามาฝึกให้เด็กๆได้ลองทายกันค่ะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อแรกวันนี้นะคะ โจทย์ของเกมบอกว่า สัตว์ชนิดใด ที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อ้าว เดี๋ยวเรามาทายกันนะคะ ระหว่างภาพที่หนึ่ง เจ้าตัวนี้ค่ะ คือจระเข้ หรือว่าภาพที่สอง เป็นปลาค่ะ ระหว่างปลากับจระเข้ สัตว์ชนิดใดที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคะเด็กๆ อ้าว เรามาลองทายกัน ว่าภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สอง เฉลยนะคะ เอาละค่ะ เฉลยก็คือ ข้อหนึ่ง จระเข้นั่นเองค่ะ คำตอบที่ถูกที่สุดก็คือจระเข้ เพราะจระเข้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ สามารถอาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและก็บนบกค่ะ มีคนตอบถูกไหมคะ เก่งมากค่ะ เอาละ เดี๋ยวเราไปดูคำถามข้อต่อไปในเกมข้อที่สองไปกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับข้อที่สองนี้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาถามว่าอะไร เด็กๆดูจากภาพนะคะ สัตว์ชนิดใดที่เป็นสัตว์บก ระหว่างข้อหนึ่งหรือภาพที่หนึ่งนะคะ สิงโต หรือว่าภาพที่สอง กุ้งคะ สัตว์ชนิดใดเป็นสัตว์บก เด็กๆลองเลือกแล้วทาย เลือกไว้ในใจนะคะ ข้อหนึ่งหรือข้อสองเอ่ยที่เป็นสัตว์บก อ้าว เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เฉลย สัตว์ที่เป็นสัตว์บกก็คือสิงโตนะคะ สิงโตจะอยู่บนบกนะคะ เป็นสัตว์ป่า เอามีใครตอบถูกไหมเอ่ย มีคนตอบถูก คุณครูปรบมือให้เลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูนำเกมการศึกษา ฝึกความจำแล้วก็ฝึกสมองนะคะ มาให้เด็กๆเล่นกัน ครั้งต่อไปโอกาสหน้า คุณครูจะนำเกมสนุกๆแบบนี้มาฝากเด็กๆ รอติดตามชมกันอีกนะคะ
มาถึงการบ้านแบบฝึกเสริมความรู้วันนี้นะคะ คุณครูจะมอบหมายการบ้านให้เด็กๆ เป็นหนังสือคณิตศาสตร์ค่ะ อ่าเรามาเปิดและทำต่อหน้าต่อไปเลยนะคะ อ่าเราก็จะถึงหน้านี้แล้วนะคะ ขออนุญาตพับนะคะ นี่คือหน้าที่หกค่ะ นี่นะคะ การบ้านหน้าที่หก คำสั่งบอกว่า ให้เขียนตัวเลขที่หายไป เรียงลำดับ และวาดภาพดอกไม้ให้ครบตามจำนวน ยี่สิบ ค่ะ อ้าว มาดูค่ะ โจทย์มีเลขนะคะ ตัวเลขอาราบิก หนึ่ง แล้วก็ช่องว่างนี้ให้เด็กๆเติมค่ะ อ้าวเราลองมานับกันนะคะให้ถึงยี่สิบเลยค่ะ หนึ่ง สอง อ้าวช่องนี้เลขสองหายไปเด็กๆก็เขียนเลขสองนะคะ สองแล้วก็ สามก็เขียนเลขสามค่ะ สามแล้วก็สี่ ห้า เอาห้าหายไปเราก็เขียนเลขห้านะคะ อ่ะทำแบบนี้นะคะนับแล้วก็เขียนไปเรื่อยๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านนะคะช่วยเด็กๆแล้วก็แนะนำเด็กๆในวิธีการเขียนได้ค่ะใครที่ยังเขียนไม่ถูกเขียนไม่เป็นสามารถจับมือเด็กๆได้นะคะ อ่าเมื่อเขียนครบยี่สิบไปแล้วนะคะจะมีตัวเลขตัวสุดท้ายนะคะคุณครูเฉลยให้ เป็นยี่สิบนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเห็นดอกไม้นี่ไหมคะ อ้าวลองฝึกเขียนนะคะ วาดดอกไม้ตามจุดปะก่อนนะคะเป็นวงกลมแบบนี้ อ้าวใส่กลีบ เป็นการ เขียนลากวาดเป็นเส้นโค้งหยักๆแบบนี้นะคะ อ้าวจากนั้นเด็กๆก็วาดดอกไม้แบบนี้ต่อไปอีกให้ครบยี่สิบดอกเลยค่ะ กลมๆโค้งหยัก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 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอ้าววาดเสร็จแล้วครบยี่สิบดอกก็ระบายสีค่ะเสร็จแล้วค่ะง่ายๆแค่นี้ฝากให้เด็กๆกลับไปฝึกทำกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีภาพนี้ดอกไม้ครบยี่สิบดอกให้สวยงามด้วยนะคะ
จบลงไปแล้วนะคะ กับความรู้เรื่องสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เด็กๆจำให้ดีนะคะ ตัวอย่างวันนี้ที่คุณครูนำมาให้ดู เป็นสัตว์ที่อาศัยได้ทั้งบนบกและก็ในน้ำ แต่ละตัวมีลักษณะอย่างไร และก็มีการดำรงชีวิตอย่างไร เด็กๆคงจะจำได้ อ้าวจำให้ดีนะคะ ไหนเราลองมาทบทวนกันอีกทีนึง ว่าวันนี้คุณครูนำสัตว์อะไรมาให้เด็กๆรู้จักบ้าง มีตัวอะไรบ้างคะ กบ อึ่งอ่าง คางคก
เต่าและ
จระเข้
จระเข้
ตัวสุดท้ายก็คือ ตัวเงินตัวทอง เก่งมากค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเด็กๆมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้ทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย